เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าแบบยาวเลย ไปแบบซงซูวิน่ารักอะแกดูดิ ความดาว Dior ในที่สุดก็ได้กินอาหารญี่ปุ่นกินคนเดียว
คาเฟ่นี้ recommend เลยนะมันน่ารักมากนี่นี่นี่ตรงนี้แหละที่มันเป็นแบบทางต้นไม้สวยๆ
เดี๋ยวเราลองชิมว่าอร่อยไหม แต่น่ากินมาก
ถ้าจะมาดูใบไม้ร่วงที่เนี่ยเราว่าสวย ตรงนี้สวยมาก
นี่จ้ะทางนี้
<laughs> วันนี้ออกสาย
จะเรียกว่าออกสาย เรียกว่าออกเที่ยง กว่าจะออกก็คือสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว แต่วันนี้อากาศอุ่นขึ้น ค่อยโอเคขึ้นมาหน่อย หกเออ
หกองศา
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าแบบยาวเลย สิบ สิบห้าสถานีเหรอ เออ สิบห้าสถานีไป
เหมือนข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นอ่ะ
ไปแบบซงซู ไปที่มันเป็นตึก Dior แล้วก็ไป Seoul Forest ต่อนะครับวันนี้ สถานีนี้ก็คืออยู่ข้างบนนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้ดินเหมือนตอนที่เรานั่งมา เดี๋ยวเราจะเดินไปทางออกที่สี่นะครับ แล้วก็เดินต่อไปอีกเจ็ดนาที
หิวข้าวแล้วอ่ะ
อยู่แค่เมื่อเช้าเราแอบไปกินข้าวที่โรงแรมมานะครับ โดยรวมก็โอเคเลย ข้าวผัดอร่อยดี อาหารเกาหลีเออต๊อก แล้วก็มีพวกแบบขนมปังอะไรพวกเนี้ย ทั่วไปเหมือนอาหารโรงแรม นี่ไงแก อันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวของเจ้าของเซมาอึนนะ ก็ดูน่ากินอยู่นะ เออ โซนนี้มันแบบไม่เหมือนโซนแถวนู้นเลยเนาะ แอบคล้ายๆประเทศไทยเหมือนกันนะ อ๋อเนี่ยนะวิน่ารักอะแกดูดิ ความดาว Dior
โอ้ยน่ารักมากเลยเป็นผีเสื้อดูดิ
ช็อป Dior ซงซู เปิดยังอ่ะ นั่งเลยจ้ะ นี่เมนูน่ารัก มินิมอลมินิใจสุดๆ แกกินอะไร
มันมีภาษาเขาจะกินหมูทอด
ได้มาแล้ว ของผมสั่งเป็นแฮมเบอร์กสเต็กนะครับ น่าจะเป็นซอส demi-glace นะ คิดว่า แล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับกะหล่ำ แล้วก็มีเครื่องเคียงซุปมิโซะ อีกจานหนึ่งเราสั่งเป็นสันในทอด ก็มีซอสน้ำจิ้มหมูทอด แล้วก็วาซาบิ แล้วก็สั่งน้ำเลมอนเนดมา มื้อนี้ของเรา ในที่สุดก็ได้กินอาหารญี่ปุ่น เดินมาอีกนิดนึงจากตรงเมื่อกี้นะครับ ก็เจอกับร้านน้องหมี กินเลยเหรอ
กินเลย
ฮะ กินเลยเหรอ เพิ่งกินข้าวมา ไปไปไป
เฮ้ยอันนี้ก็หมาจริงเหรอ
หมาจริงดิ เออมันต้องคนหนึ่งหนึ่งเมนูปะเนี่ย
ก็หยิบไปสอง
แกสั่งไปสองอย่างแล้วกันเนาะ น้องหมีนอน น่ารัก อ๋อเนี่ยเหรอ เนี่ยแกดูน้องหมีนอน ไป จ่ายตังค์ น้องหมีเค้ก น้องหมี ขนมปังเหรอ ไม่รู้ น้องหมีเค้กเหมือนกันแหละ แล้วก็นมน้องหมี
นี่ค่ะนมที่แรกไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบอย่างนี้
ก็เลยสั่ง milk tea
ถ้า อยากกิน milk tea เฉยๆแต่ก็รู้ว่าอ้าวมันมาอย่างนี้
เออ อันนี้คือทั้งหมดนี้ก็คือสอนกินคนเดียว
คาเฟ่นี้ recommend เลยนะมันน่ารักมากอะ แต่ว่ามันอยู่ไกลหน่อย หมายถึงไกลจากเรา
Teddy Oven
หนาวมาก มีเตาอยู่
Jurassic Park คืออะไรอ่ะ เนี่ยเข้าไปป่ะ
มีอะไรอ๋อมันเป็น pop-up
Pop-up Store ก็คือขายของที่ระลึกอะไรพวกนี้
แล้วเลี้ยวทางไหน
เลยมาแล้วป่ะ ทำไมเปลี่ยนสีอะไรเขียวปี
เปลี่ยนเป็นสีเขียวไงจากสีส้ม
ไม่หรอ เขาเล่นอะไรกันอ่ะ ตีเหมือนแบบคล้ายๆเทนนิส
แต่ไม้ตีเขาไม่เหมือนที่บ้านเราเลยอะ
แต่มันลูกเหมือนเป็นแบบลูกพลาสติกอ่ะ
โอ้ข้างหน้าสวยมาก
ก็เป็นสวนสาธารณะใหญ่ๆที่หนึ่งใช่ไหม
เออเราเห็นว่ามันมีบางส่วนเขามีกวางให้ดูด้วยอะแต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อยกวางออกมาเดินนะ นี่นี่นี่ตรงนี้แหละที่มันเป็นแบบทางต้นไม้สวยๆมันก็ร่วงไปเยอะแล้วเหมือนกัน
ต้นเยอะมากอ่ะ ต้นตรงกลางตอนแรกมันคงเหลืองอ่ะ ตอนนี้มันเหลือแต่กิ่งแล้วไง
처음부터 소중히 담아온 나의 이야기 나의 손을 잡아 나를 바라봐 변하지 않아 널 향한 이 내 맘 It's more than just a feeling 이렇게 말해줘. Oh, yeah, yeah. I've been waiting for your love. Been waiting for your love. I've been waiting for your love.
เสียดายเนาะมันร่วงหมดแล้ว แต่ยังดีที่มันยังเห็นแบบส้มๆเหลืองๆบ้าง ส่วนใหญ่แล้วกัน มันก็น้ำตาลไปหมดแล้ว
ก็บอกไงว่าตอนเรามา
ก็จริงๆมันน่าจะประมาณสักแบบว่า
ถ้ามาต้นต้นพฤศจิยังพอได้หรือไม่ก็ปลายตุลา
ต้น เออปลายตุลาประมาณนั้น
น่าจะสวย
น่าจะแบบส้มๆเหลืองๆพอดี แต่มันก็พูดยากมันต้องแล้วแต่ปีอะต้องดูเขาเรียกว่าอะไรพยากรณ์อะแล้วก็กะเวลาเอา ถ้าโชคดีก็จะเจอแบบเหลือง อะไรแบบนั้น นกพิราบแบบอ้วนเกิน เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปฮองแดวันนี้จะช้อปปิ้ง
อีกแล้ว
วันนี้เวลาเหลือ ก็คือซองซูไปเที่ยวครบมาหมดแล้วที่ต้องการเฮ้ยน่ารักแถวนี้คืออะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้เจอ shop เหมือน shop ขายของของเออนั่นใช่ทางลงรถไฟฟ้า
ไป ใช่
เหมือนเจอ shop ขายของของ เอส เอ็ม อ่ะมันคืออันเนี้ย
ดีมิวเซียม ที่เนี่ย
อ๋อ
เราก็มาโผล่กันที่ฮับจอง แล้วก็เดินกลับมา
เพื่อที่จะเดินย้อนกลับไปฮองแดอีกรอบ
เออ เดินช็อปตาม ตามซอกตามซอย
ตรงนี้มันอยู่บนเนินเขาเลยเนาะ
ก็ใช่อะสิ เดี๋ยวต่อไปจะเข้าซังซัมมาดำอะไรสักอย่าง ชื่ออะไรนะ
ซังซังมาดังอะไรก็ไม่รู้
เออ เป็นไร
เป็นเหมือนห้าง เป็นเหมือนตึกรวมแบบของ art แต่ว่าเราจะไปดูแค่ของกระจุกกระจิกของคนที่ชื่อ Second Morning
เออ นี่ มีร้าน What is Fishing อยู่ตรงนู้น แล้วก็นี้เดินผ่านมาเจอมาริเต้ ก็เดี๋ยวเข้ามาริเต้ก่อนละกัน เออ น่ารักอะ
อืม
ของหมด อด เนี่ยดูผีน้อยนี่แทนก็ได้
ไม่อยากได้ผีน้อย
อ๋อมันก็เป็นแค่
กล้วยไม่ใช่เหรอ
เออนะผีน้อยน่ะ มันก็เป็นแค่ตัวเนี้ย ติดอยู่ตรงเสื้อ
ไม่เอา
เล็กๆ แล้วก็เป็น hoodie เหมือนกัน ไม่เอาเหรอ ตามใจ ถึงแล้ว นี่ อยู่ฝั่งโน้น ต้องเดินข้ามไป
ว้านี่คือฮงแดสตรีทของแท้เรายังไม่เคยมา
ใช่ ปกติมันต้องเนี่ย เขาต้องเดินแบบ อย่างเงี้ย ของกระจุกกระจิกจริงๆ เออเนี่ย แกจะอยากได้ตัวนี้ไหมอ่ะ คืออะไร หมดไปสี่พันจ้า
มันน่ารักมาก ไม่เรามาผิดทางเราอยู่ทางนู้น
อ้าว โอ๊ย
แบตก็จะหมดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเขาเปิดกัน
นี่ตึกนี้นะทุกคนดูไว้ใจไม่แข็ง
เออ
ภาพลักษณ์ของกระจุกกระจิกอย่างเราก็คือ ล้มละลาย
ใช่ ถึงแล้ว กลับมาหาข้าวเย็นกินนะครับ เออ นี่ไงกินป่ะ
เดี๋ยวกลับมากิน
เดี๋ยวกลับมากินอีกแล้ว นั่นแหละสิ เฮ้ยไม่เงียบ คนเต็มร้านเลย ถึงร้านแล้ว ฮองแดดักกาบี้นะจ๊ะ สแกนพอเมนูจ้ะ ไปไปเข้ากัน เดินเข้ามาถึงเขาก็
เขาทำแพนเค้ก
ทำแป้งให้ มันเป็นแพนแพนเค้กเหรอ
เกาหลีเขาเรียกแพนเค้ก
แพนเค้กก็แพนเค้ก เออ แล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรมาให้ แล้วก็เมนูเหมือนจะมีเมนูเดียว ก็คือดักคอฟฟี่เป็นแบบไก่ผัดเลย เราก็จะเพิ่มตัวแบบพวกเส้นพวกข้าวอะไรเงี้ยทีหลังได้
เอาแบบนี้
เออ เดี๋ยวเราจะสั่งแบบนี้
แบบมีชีสเหรอ แล้วก็ราเมน
เออ
ส่วนข้าวผัดดูก่อนเนาะ
เออ นี่มาแล้วที่เราสั่งไป เมนูเขาจะคิดราคาแบบต่อคนเลยนะครับ สมมติว่าเรามาสองคนเขาก็จะหมื่นห้าคูณสองไปเลย อันนี้ก็คือทั้งหมดสามหมื่นวอน แล้วเราก็เพิ่มเส้นมาม่าเข้าไปด้วยสองพันวอนนะครับ ก็จะมีชีส น่าจะมอสซาเรลล่ากับเชดดาร์เนาะสองอันผสมกัน แล้วก็ส่วนแป้งที่เขาทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมว่าอร่อยไหม แต่น่ากินมาก อันนี้เหมือนเขาคลุกมาจากในครัวแล้วแหละ น่าจะกินได้เลย แต่เดี๋ยวรอให้ชีสอะไรอย่างนี้ละลายนิดนึงก่อน ชิมแป้งสิ
ก็น่าจะปกติ
มันน่าจะแบบเหนียวนุ่มอ่ะ อร่อยอ่ะ อิ่มมาก อร่อยมาก แนะนำเลยนะครับร้านนี้ เยอะนะสองสำหรับสองคนน่ะแต่แกไม่ได้กินต๊อกไปสองสามชิ้น
แต่ก็หมด เออเขาไม่กินต๊อกเลย
เออ นั่นแหละ ไม่ได้กินเลยเขากินอยู่คนเดียวโคตรอิ่มแต่เราก็เดินกลับไปซื้อ
ก็เลยไม่ค่อย ก็เลยไม่ค่อยอิ่ม
เรียกว่าอะไรนะ สตรอเบอรี่เสียบเออ
ตา
เคลือบน้ำตาลเสียบไม้
ชื่อเรียกว่าอะไรวะ ลืมละ
<laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนที่เมียงดงหรือเปล่า อันนั้นมันแบบ
อันนั้นมันดีที่สตรอเบอรี่อยู่แล้วเว้ยสตรอเบอรี่เขาอร่อย
มันดี ใช่ ใช่ วันที่หกแล้ว
พรุ่งนี้จะต้องกลับแล้ว
อะไรครับ ธีมของวันนี้ก็คือ ปิคนิคริมแม่น้ำฮันนะครับ ตอนแรกก็จะไปที่เอวาก่อนเนาะ มหาลัยผู้หญิงใช่ไหม คือทั้งมหาลัยมีแต่ผู้หญิงเลยเหรอ
ไม่รู้
เขาก็มันชื่ออย่างนั้นนะ Women University นะครับก็ที่เขาชอบไปถ่ายรูปเป็นแบบบันไดลงไปตรงนั้นใช่ไหมเรียกว่าบันไดปะ
ใช่ใช่
สีมหาลัยนี่น่าจะสีเขียว เพราะว่ามีคนใส่เสื้อกันหนาวสีเขียวเขียนตัว E เต็มไปหมดเลย สวยนะ มหาลัยที่แบบดูดี นี่บรรยากาศมหาลัยประมาณนี้ เป็นแบบภูเขาภูเขานะ เก๋ดี ก็มีโบสถ์ อยู่ตรงนู้น ส่วนตึกเรียนน่าจะอยู่ข้างหลังตรงนู้นเลย ไกลๆ เพราะว่าเห็นแบบเขาขึ้นรถของมหาลัยเป็นรถบัสเนี่ย แล้วก็นั่งไปตรงตึกเรียนตรงนู้น เพราะวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาด้วย เขาก็น่าจะมีเรียนกัน
มาชมบรรยากาศ แต่ว่าถ้าจะมาดูใบไม้ร่วงที่เนี่ยเราว่าสวย
ทำไม
ไม่รู้แล้วว่าต้นไม้ที่นี่มันสวย
นึกดูตรงข้างหน้านั่นน่ะใช่ปะ
ใช่
พุ่มมันแบบสวยดี โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็ ไปไหนต่อนะ
ไปโคเอก
ไปโคเอกไป Starfield Library ใช่ไหม
อืม
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
Only been a couple days, I know. But baby, never did I think I could feel this way. Now I'm missing you every night and day. Can I see you again? Can I see you again? 'Cause I'd do anything just to see your face. When you're not around, it don't feel the same.
ถึงแล้วจ้า
นั่งมาไกลมาก ตรงนี้น่าจะจัดไว้วันเดียวกันกับที่มาย่านซองซู
วันนั้นก็ไปไม่ทันแล้วนะ สรุปเดินเข้ามาก็คือถึง Starfield Library ก่อนเลย หนังสือเยอะมากอะ สวยมาก แกอยู่ไหน มองมุมนี้คือแบบ สวยมาก
สวย
เป็นห้องสมุดที่แบบไม่ควรอ่านหนังสืออะ เพราะว่าคนแบบ
วอกแวกสุดๆทดสอบสมาธิมาก
พลุกพล่านมากแล้วก็ เออ เสียงดังอะ จริง แล้วก็มีคนมาถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบสวย ตามนั้น
เพราะว่าตอนกลางคืนอาจจะได้ feel อีกแบบหนึ่งแต่ตอนกลางวันก็คือแสงแบบแสงลงสวยมาก
อืม
แล้วตอนนี้เขาจัดเริ่มจัดต้นคริสต์มาสแหละ
อืม ก็ตามชื่ออะนะ Starfield มันก็ดูแบบเป็นดาว ๆ
อืม
อะไรอย่างงี้ดี เนี่ย กินข้าวยัง
อืมไป
ไป
There I go making yet another mistake. It's killing me to see that look on your face.
เราซื้อขนมปังนะครับ เอาไปกินตอนปิกนิก
Made a million wrong decisions.
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันที่
ฮุนได
เออ ไป ไปห้าง Hyundai Hyundai Seoul จริงๆตรงนี้ก็
ฮุนได
Hyundai Department Store เหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่มีช็อปที่เราอยากจะซื้อเนาะ ก็เลยจะไป Hyundai Seoul ตรงนู้น แล้วก็มันใกล้กับที่นั่งปิกนิกตรงนู้นด้วย หลังจากที่นั่งมาเนิ่นนานประมาณ
สี่สิบนาทีเหมือนนั่งไปสนามบินอินชอน
สี่สิบนาที ก็คือง่วงมากจะหลับแล้ว ถึงสักที Hyundai Seoul ชั้นห้าของห้างนะครับ มีจัดเป็นแบบต้นคริสต์มาสอย่างนี้ น่ารักมาก K in the box เราจะมาซื้อของกระปุกกระปิกอีกแล้ว อร่อยไหม Blue Bottle
อืม
ฮะ
อร่อย
สาวเกาหลีกินไอซ์อเมริกาโน่
ในอากาศหนาวหนาวอย่างนี้ โอ้ยพลุงพลังเกินอีกแล้ว
พะรุงพะรัง อากาศเย็นมาก ตอนมันดูแบบ
เฮ้ยแต่ตรงนี้ต้นไม้สวยอยู่นะ
เป็นต้นแบบต้นสนอะ ข้างในแบบว่าคนอย่างเยอะวุ่นวายวุ่นวายออกมาข้างนอกคือเงียบกริบ
จริง
ทำไมเหมือนแบบทุกอย่างมันเงียบไปหมด แป๊บเดียวแบบว่าท้องฟ้าแบบมืดแล้วอะ นี่เพิ่งสี่โมงเอง อันนี้ก็คือทางเดินไปแม่น้ำฮันนะครับ ไม่ต้องบอกว่าจริงๆไปสวนที่ปิกนิกที่อยู่ข้างๆแม่น้ำฮัน ถ้านั่งมาลงสถานีโยอูนารุอะไรเนี่ย ก็จะถึงเลย ถึงแล้วจ้า แล้วเขานั่งใต้ต้นไม้กันเลยเหรอ
อืม
หรือว่าเขานั่งตรงฟุตบาทนั่นแหละ
แล้วแต่คน แล้วเขาซื้อมาม่ากันตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ แต่ถ้าเขานั่งตรงฟุตบาทเราก็ไม่จำเป็นต้องมีเสื่อหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าจะซื้อเสื่อก็เนี่ย
มีให้เช่า
วันนี้มันหมอกๆเนาะว่าไหม
มันเย็นไหน
ดวงอาทิตย์มันหายไปแล้ว นี่ไงมีร้านอยู่ฝั่งนู้น
มันมีโซนให้มันเดินลงมาแล้วมันจะมีป้ายแบบคำว่าไอโซยูอะ
อ่าฮะ
แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แต่วันนี้ดูไม่ค่อยมีคนเนาะ
วันนี้มันธรรมดา
โอ้ยแต่ตรงนี้สวยมาก ถ้ามันเป็นดอกต้นไม้สีส้มนะมันจะสวย
นี่ไงข้างหน้ามีเซเว่น
เออ
แล้วก็มีร้านมาเหมือนร้านมาม่า มันก็ส้มนะ แต่ว่ามันแบบ ส้มที่ใกล้ตายแล้วอะ
เห็นโซทาวเวอร์ด้วยดูดิ
เออ ใช่ใช่
ในกล้องเลย
เห็นเห็นเห็นแบบอยู่ไกลๆตรงนู้น
กว้างมาก
อ๋อ ก็แม่น้ำมันกว้างอ่ะ เอาหมายถึงสวนเนี่ยนะ
อืม
อืม
แต่วันนี้อากาศถือว่าแบบดีนะ
เหรอ
เราใส่เสื้อมาแค่เนี้ย ฮีเทค ฮีเทคแล้วก็เสื้อนอกเลยอะ เราไม่หนาวอะ
เขาหนาวจะตาย นั่นคือร้านอะไรอ่ะ เช่าจักรยาน
อุ้ย
เออ นี่ไง เขาก็ขี่จักรยาน อันนี้ห้องน้ำ นี่ไงเขาก็ปิกนิกกันตรงเนี้ย ข้างซ้ายเนี่ย อันนั้นเป็นร้านอาหารแล้วมั้ง ปัญหาคือตอนนี้ไม่รู้จะนั่งตรงไหน บางคนส่วนใหญ่เขาก็นั่งกันข้างบนตรงสนามหญ้าตรงนู้น เขาก็เอาเสื่อมาปู บางคนก็นั่งตรงเก้าอี้ เขามีให้อยู่แล้ว ก็เก้าอี้ก็เยอะอยู่นะ
เออ
ใช่ แล้วก็มีคนมานั่งตรงแบบที่มันเหมือนเป็นบันไดตรงนี้ ก็
แล้วถ้าเราเดินมาแล้วแล้วไงต่อเราก็ต้องเดินย้อนกลับไปเพื่อซื้อมาม่านะ
เดินกลับไปซื้อมาม่า เออ ก็คือมาซื้อมาม่าที่เซเว่นนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ไปต้มตรงข้างหลังร้าน ไปเข้าไป
ได้
เลือกรสเลยจ้า มีแบบว่าเพียบ
ก็เหมือนที่ขายทั่วไปนั่นแหละ
เหมือนที่ขายที่ตามที่เรากินน่ะ เอารสอะไรดีอะ ปกติเขากินรสอะไรกันนะ
ไม่รู้ แล้วแต่เลย เอานี้แล้วกัน เอาเครื่องอะไรไหมคะ ใส่ไข่ไหม ซื้อมาแล้วมีซื้อไข่ด้วย
อืม ยี่ห้อนี้ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
แล้วก็มีไข่ไข่ต้ม
มีไข่ต้ม
เอ้ยไข่ดิบให้เราไปต้มเอา
ไข่ดิบ ใช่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 
แล้วก็เดินมาต้มหน่อยละ
นี้จ้ะทางนี้
<laughs>
นี่ก็คือที่ต้ม
เราต้มไงอ่ะอ๋อนี่ไงเขามีวิธ
ก็นี่ไงเขามีวิธีบีอกอยู่
หนึ่งใส่มาม่ากด คีบคีบคีบแล้วก็ไอ้นี่ แต่วิธีคือเขาบอกว่าให้ต้มมาม่าจนสุกก่อนแล้วก็ใส่ไข่ เอาเลย
โอเค เขาบอกให้ต้มน้ำจนสุก สุกไหม
ก็ต้มจนมาม่าสุกแล้วก็ค่อยใส่
วางไว้นี่ได้ป่าวะ
ได้
มีไส้กรอก
แล้วเดี๋ยวจะใส่ไข่ เขาบอกว่าให้วางเลย
วางเลย
วางเสร็จแล้วกดปุ่ม start น้ำจะออกมา ว้า
รอสี่นาที
นี่ไงมันเริ่มต้มแล้ว เราจะหันมามองกล้องทำไมเล่า
มันจะหามาแค่ไส้กรอกต้องฉีก
เออไส้กรอกมีพลาสติกเหรอ เหลืออีกหนึ่งนาทีจะใส่ไข่หรือเปล่า
โอ้รอแป๊บนึง อยากให้น้ำมันเดือดเดี๋ยวมันไม่เดือดหรอกมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืมมันก็ประมาณนี้แหละ คิดว่านะ
ใช่เหรอ
อืม เดือดแล้วนี่ไง
ต่อไง
มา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 ก็ต่อกับขอบอะ น้องไข่เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
เหลืออีกสามสิบห้าวิคุณผู้ชมเราจะได้มาม่าแล้ว
เว้ยไหม้ไปแล้วป่ะ แบบที่เขาบอกอ่ะ เนี่ยน้องไข่
ว้ายวิน่ากิน ถ้ามีเสียงสัญญาณก็คือเสร็จแล้ว
อืม
สาม สอง หนึ่ง เย้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ของเขาบ้าง เอาของผมด้วย
ก็คือนั่งกินหน้าร้านไปเลยจ้าบรรยากาศข้างหลัง เพราะว่าขี้เกียจเดินไปก็เลยกินตรงเซเว่นเนี่ยแหละไม่มีช้อนจะซดน้ำยังไง อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
อืม ไม่ค่อยเผ็ด นี่คือถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป
ใช่ใช่ทำ
แล้วสั่งเก๊กถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปมา
เป็นไง
เข้มข้น
Extra. Just tryna do more. Supernova with ya. Yeah, she knows I'm feeling Dua Lipa extra. 나는 또 왜 언제나 Dua Lipa extra. Yeah, Dua Lipa extra. Mm. Tell me, tell me what you need right now. I just want that.
ตอนนี้มาต่อกันที่ร้านชูโร่ก่อนกลับนะคะ เดินผ่านหลายรอบ
ใช่ก็วันก่อนคนเยอะวันนี้คนน้อยก็เลยเอาซะหน่อย
แบะ
เหลือ
เหลือแค่อย่างเดียว
เหลือแค่นี้
Thank you.
มาแล้ว
อืม เหลือแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียว ว้า Star Wars <laughs> กินมั่ง กินมั่งเลอะปาก กินมั่ง เฮ้ย หยุด อร่อย
วันนี้น่าจะหมดแค่นี้แล้ววันสุดท้ายวันที่หก คืออร่อยมากใช่ไหม เสียดายที่มันเป็นรสช็อกโกแลตที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่จริงๆเขาไม่ชอบไง
เขาชอบ ชอบ dark chocolate อร่อยมาก
เออเป็น dark choc แต่สำหรับเขาเขายังกินพอยังกินได้เลยนะ ก็คืออร่อย
คือแป้งตัวแป้งมันหอมอ่ะ แต่รู้สึกว่าอมน้ำมันไปนิด
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ ในคลิปถัดไป
หวังว่าจะได้มาใหม่ หรือไม่ก็ได้ไปเที่ยวที่ไหนอีกสักที่
เพราะนั้นก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ท่ามกลางฮองแด
แต่แนะนำนะ โรงแรม Holiday Inn
ใกล้รถไฟฟ้าสะดวกใกล้ที่กินดีทุกอย่าง
สะดวก แต่แค่ห้องที่เราได้มันไม่ได้มันไม่ได้วิว
เออจริงๆห้องอื่นมันก็มีวิวแบบดีๆแหละเขาว่าวิวฮองแด
วิวแสงแดด
แค่ห้องเรามันแบบอาจจะวิวไม่ดี เพราะมันเป็นห้องในตึกแค่นั้นเอง
เราจองทั้งหมดกี่คืนนะหกคืน
หกคืน
สองหมื่นกว่าบาทปะ
สองหมื่นเจ็ดอะ ประมาณนั้นบ๊ายบาย
Can I see you again?